เกมรับโฉมใหม่นี่แบบดูใช้ได้เลยนะครับแบ็คขวาซ้ายวสันต์กับจุลพัฒน์นี่ผ่านมานี่ยังไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับ เปิดจัดมาเอาละครับสวยลูกนี้แต่งเข้าซ้ายแล้วได้จริงโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับ อู้เพิ่งบอกเมื่อสักครู่นี้ไม่มีข้อผิดพลาดครับศุภชัยโชยเห็นเลยครับแตะหลบชาลีคราฟครับแล้วก็กดด้วยซ้ายเข้าไปครับเสาแรก
โอ้โหทำชิ่งกันสวยครับหน้าประตูครับสุดท้ายเจาะตามช่องเข้าไปแล้วก็ได้กดด้วยซ้ายครับศุภชัย ใจเด็ด หนึ่งเท่าเลยครับเกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาครับแหมยิงสวยมากครับลูกนี้
ลูกนี้เพื่อนก็จ่ายดีนะครับแล้วก็บอลแรกของศุภชัยเนี่ยแต่งดีมากนะครับชาลีคราฟเองก็จริงๆก็เกาะติดแล้วนะครับเนี่ยครับศศลักษณ์เลยมาแล้วเนี่ย คือเหมือน <laughs> แม่บอกบอลแรกดีนี่ต้องแก้ไขเนี่ยเหมือนก็มีจับลั่นๆนิดนึงครับแต่ว่ายังตามไปได้ครับ จังหวะสืบเท้าเข้าไปยิงเนี่ยทำได้เร็วกว่าชาลีคราฟนะครับ
มิดฟิลด์สองคนเนี่ยวิ่งตามมาไม่ทันนะครับ ทั้งพัชรพลแล้วก็ดีแลนเดอะบรุกเกอร์นะครับ แตะมาแล้วเข้าเหลี่ยมซ้ายพอดีกดหายเลยครับ
คมมากครับยิงจังหวะนี้ แล้วก็มาพร้อมกับท่าดีใจครับเอาไม่ค่อยซ้ำกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าตีเสมอได้เร็วนะครับนาทียี่สิบสามนะครับเวลาการแข่งขันยังเหลือเฟือเลยครับ